เด็กชายอะไร
สรกิจครับ
นามสกุล
กลางครับผมครับ
แล้วครูให้อยู่ถึงทุ่มหนึ่งเพราะอะไร
ไม่ใช่ทุ่มหนึ่งครับประมาณห้าโมงครึ่ง
ไม่ทุ่ม ห้าโมงครึ่งหากลับถึงบ้านทุ่มหนึ่งทุกวัน
ก็ผมไปโทรศัพท์มา
โทรศัพท์ทุกวันเลย
ไม่ใช่ทุกวันครับ
ไปหาเมีย
ตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นกลับห้าโมงสักวันเลย
อยู่กับเพื่อนด้วยครับ
พาเมียนั่งรถไฟเล่น
อืม
อ่ารถไฟฟรีอ่ะ
เคยเคยนั่งวิ่งเล่นไหมยัง
ใส่ชมพูนั่งไม่ได้ครับ
ทำไม
ไอ้วันแรกที่ไปตอนมันเปิดแรกๆตอนไปประตูมันค้างก็เลยไม่ไปเลย
เก็บเงินแล้ว เหรอ ตอนนี้เขาเก็บเงินแล้วไม่ใช่เหรอ
ลองดู
ค้างเพราะนี่แหละเพราะไอ้ มอสนี่แหละมอสไปเล่นประตูเขาพัง
อืม วันนั้นพอครูเข้าไปผมกำลังจะเข้าตามประตูปิดไม่ได้แล้วมันก็เปิดไม่ได้ด้วย
อ่า
ผมก็เลยไม่เข้าผมก็เลยเดินหนีออกมาเลย
ระวังมันหนีบไส้แตกนะเว้ย เคยเห็นประตูหนีบหนีบคนนะไส้แตกเลยอะ หนีบแรงอ่ะตบเหมือนลิฟต์ว่ะ
ครูเช้ามา